สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า ค่ะ เพื่อนๆชาวราศีธนู หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ การแบ่งตารางราศีของช่องเราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทย หรือลัคนาราศี หรือดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นเพียงพลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็รับชมด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันในส่วนของ Moonology นะคะ ไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกกับคุณว่าอย่างไรนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า นี้นะคะ กับชาวธนูค่ะ เขาอยากจะบอกว่า a new start is coming ค่ะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะในช่วงนี้นะคะ ช่วงกรกฎาคมเนี่ยครึ่งเข้าสู่ครึ่งปีหลังของปี สองห้าหกห้า แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยจะต้องมีเรื่องของการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆได้แล้วนะคะ อะไรที่คุณเคยวางแผนมานะคะ อะไรที่ยังไม่ได้ลงมือทำสักทีนะคะ จากครึ่งปีแรกที่ผ่านมานะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ จะเป็นในเรื่องของการลงมือทำได้แล้วนะคะพยายามหาสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่สร้างสรรค์กับชีวิตนะคะ มีพลังงานใหม่ๆนะคะ ที่จะคิดสร้างสรรค์นะคะ เอ่อ เรียนรู้นะคะ เอ่อ เพิ่มเติมสิ่งพลังงานใหม่ๆนะคะ ในชีวิตของตัวคุณนะคะ อะไรที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ก็อาจจะถึงช่วงเวลาที่คุณจะต้องเริ่มลงมือทำหรือศึกษามันอย่างจริงจังนะคะ ลองเปิดใจนะคะ ในสิ่งที่คุณอาจจะคิดว่าคุณอาจจะทำไม่ได้หรือไม่ถนัดนะคะ ลองทำดูก่อนนะคะ อาจจะค้นพบว่าตรงนี้เนี่ยคือจุดจุดเริ่มต้นที่ดีของตัวคุณก็ได้นะคะ โอเค เรามาดูกันในส่วนของไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะ มาดูสถานการณ์ของชาวราศีธนูในช่วงนี้หน่อยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Eight of Wheels ค่ะ ช่วงนี้นะคะกำลังตั้งหน้าตั้งตานะคะ หมกมุ่นนะคะ ในสิ่งที่คุณสนใจนะคะ เรื่องของการสร้างอนาคตนะคะ ความมั่นคงทางด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ งานเยอะงานยุ่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็แทบจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้พักผ่อนนอนหลับอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ ไม่ได้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้ทำอะไรที่ สนุกสนานนะคะ หรือสังสรรค์เจอเพื่อนฝูงเจอสังคมนะคะ อืม คิดแต่เรื่องเงินค่ะตอนนี้นะคะ ที่ผ่านมาก็มีเรื่องของการวางแผนทางด้านการเงินด้วยนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่คิดจะลงทุนทางด้านการเงินเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาที่แบบคิดคำนวณนะคะมาเป็นอย่างดีแล้วด้วยนะคะ ช่วงนี้การเงินค่อนข้างเด่นเลยนะคะ อืม Knight of Wands นะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการที่ว่าตอนที่คุณอ่าที่คุณฟิต make money อยู่ในตอนนี้เนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับตัวคุณเองนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีแผนในการซื้อรถนะคะ หรือการเดินทางไกลหรือการต่อยอดธุรกิจนะคะ ให้ใหญ่โตขยับขยายมากขึ้นนะคะ การเดินทางต่างประเทศการศึกษาต่อนะคะเอ่อมีเรื่องของการที่พยายามที่จะสร้างไฟนะคะ ให้กับตัวคุณเองมากขึ้นนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมุ่งทำนะคะในเรื่องของงานที่เป็นงานขนส่งนะคะ งานระหว่างพื้นที่ระหว่างประเทศนะคะ ในช่วงนี้ก็ฟิตมากเลยนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ขอดูในส่วนของการงานของคุณบ้างนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ การเงินก็ค่อนข้างจะเห็นชัดแล้วว่าตอนนี้การเงินค่อนข้างดีนะคะ มาดูเรื่องการงานกันค่ะ Ace of Cups ค่ะ แน่นอนค่ะ A new start is coming นะคะ ช่วงกรกฎาคมเนี่ยมีหลายราศีมากๆเลยที่กำลังจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ราศีธนูก็เช่นกันนะคะ แล้วราศีธนูเนี่ยก็เป็นราศีที่ค่อนข้างจะมีความอาร์ติสในตัวสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ราศีธนูจะเริ่มต้นทำอะไรนะคะ จะเริ่มต้นด้วยความรักความชอบ รู้สึกสนุก รู้สึกมี passion จะต้องเป็นสิ่งที่คุณสนใจนะคะ แล้วไอการเริ่มต้นไอเดียความคิดตรงนี้เนี่ยมันทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความสุขกับชีวิตมากๆด้วยนะคะ อืม บางคนบางท่านก็อาจจะมีการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้มีโอกาสใหม่ๆทางด้านการงานเข้ามานะคะ เรามาดูกันอีกสักสองใบนะคะ ในเรื่องของการงานของชาวราศีธนู อืม Four of Wands ค่ะ คุณมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มีเพื่อนฝูง มีกัลยาณมิตร มีความมั่นคงทางด้านการงานที่ดีมากๆนะคะ โอ้ Five of Cups นะคะอ๋อแต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของความกังวลใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะเคยทำอะไรผิดพลาดมาก่อนในอดีตนะคะ หรือค่อนข้างที่จะกลัวกับการเริ่มต้นตรงนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นสิ่งที่คุณชอบนะคะ ถ้าได้ลงมือทำแล้วนะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ไม่มั่นใจนะคะ ในตอนนี้ขอให้คุณนะพยายามที่จะเชื่อมั่นในตัวเองละกันนะคะ พยายามอยู่กับปัจจุบันแล้วทำในสิ่งที่คุณต้องการจะทำอย่างดีที่สุดนะคะ ยังไม่ต้องรีบถามหาผลลัพธ์ก็ได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังจะต้องเริ่มทำเนี่ย มันเป็นสิ่งใหม่ในชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นคุณยังคงต้องให้เวลากับมันอยู่นะคะ พยายามที่จะมองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วทำมันอย่างเต็มที่ดีกว่านะคะ ดีกว่าไปมัวแต่กังวลในเรื่องของผลลัพธ์นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองด้วยนะคะ อาจจะต้องดึงกลับมาในเรื่องของ self esteem นะคะ การรักตัวเอง การเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ เห็นในศักยภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะให้ตัวคุณเนี่ยมีความมั่นใจกลับมานะคะ อีกครั้งหนึ่ง อ่ะพูดถึงความรักแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ ความรักกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ คนโสดนะคะ คนมีคู่นะคะ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ภาพรวมคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ เปิดมาเป็น Chariot นะคะเอ่อแต่คิดว่าในเรื่องของความรักอาจจะเด่นไปที่คนโสดนะคะ หรือรักที่มีการเอ่อ รักระยะทางไกลนะคะเอ่อคนโสดเนี่ยเตยมองว่าคุณเนี่ยพยายามที่จะมุ่งไปข้างหน้านะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีรุกจีบกับใครอยู่ในตอนนี้นะคะ ไปเดทมีการเดินทาง มีการใช้เวลาร่วมกันนะคะ อาจจะไม่ได้คิดมากในเรื่องของ คอมมิตเมนต์ หรือการสานสัมพันธ์ในระยะยาวในช่วงนี้ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจ แล้วคุณก็ต้องการที่จะลองดูนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่เนี่ยเตยมองว่าอาจจะมีในเรื่องของระยะทางที่มันไกลกันนะคะ แต่ก็ยังคงพยายามที่จะประคับประคองนะคะ ในความสัมพันธ์หรือพยายามที่จะหาเวลานะคะ ที่จะพบเจอกันนะคะ ในช่วงนี้ อืม Nine of Wands ค่ะ คนโสดนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการปิดกั้นมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าคุณเนี่ย เอ่อ หน้าที่การงานความรับผิดชอบอะไรก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ แล้วที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ ทุ่มเทกับความสัมพันธ์มาโดยตลอด แล้วก็ไม่เคยประสบความสำเร็จนะคะ เอ่อ ในตอนนี้ก็เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยพยายามกลับมาโฟกัสตัวเองมากขึ้น แล้วก็ปล่อยวางในเรื่องของ เอ่อ ความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ หรือแม้กระทั่งความคาดหวังที่ตัวคุณมีกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือ commitment ที่ค่อนข้างซีเรียสนะคะ เอ่อ เรียกว่าก็เหนื่อยมาพอสมควรแหละสำหรับชาวราศีธนูนะคะ สำหรับคนมีคู่ก็เช่นกันนะคะ คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการปิดใจกันละกัน ไม่ค่อยได้สื่อสารกันนะคะ แต่ตอนนี้อ่ะคุณอาจจะตัดสินใจแล้วว่าโอเคเป็นไงเป็นกัน ลองดูอีกสักตั้งหนึ่งแล้วถ้ามันไม่ work ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เรามาดูกันอีกสักหนึ่งใบนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีธนูในช่วงของเดือนกรกฎาคม อืม Ten of Wheels ค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ เต้ยคิดว่าในช่วงเนี้ย ถ้าคุณได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่อาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ บางคนบางท่านไม่เคยเดินทางไกลคนเดียวเลยนะคะ ไม่เคยออกไปทำกิจกรรมผจญภัยอะไรนะคะ เอ่อ อุดอู้อยู่ที่บ้านทำงานมานานมากแล้วนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะ ถ้าคุณได้เดินทางนะคะ ท่องเที่ยวทำกิจกรรมใหม่ๆบ้าง เริ่มต้นทำอะไรที่ทำให้ตัวคุณมีความสุขนะคะ มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่ตัวคุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่สามารถที่จะ สานสัมพันธ์กันในระยะยาวได้เลยนะคะ อืม ทีนี้ให้ระวังในเรื่องของคนที่ เอ่อ อาจจะไปเจอกับ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อน หรือว่าตัวเขาเองมีครอบครัว เอ่อ ครอบครัวอยู่แล้วด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องระวังนะคะ แต่ยังไงก็ตามขอให้คุณเนี่ย เอ่อ เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็รักตัวเองเอาไว้ก่อนนะคะ เอ่อ ตราบใดที่คุณยังมีโอกาสนะคะ ที่จะ ได้ออกไปเจอสังคมใหม่ๆนะคะ ทำตัวเองสดใสนะคะ คุณก็จะมีความสุขนะคะ สำหรับคนโสด สำหรับคนที่มีคู่นะคะ มีการเดินทางมาพบมาเจอกันแน่นอนนะคะ สำหรับ เอ่อ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกันค่ะ แล้วบางคนบางท่านเนี่ย คนที่เคยคบหากันมาก่อนอยู่แล้วนะคะ มีการได้ เอ่อ เขาเรียกว่ามีไฟในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในเรื่องของการลงหลักปักฐาน การแต่งงาน การสร้างครอบครัว การซื้อ เอ่อ อสังหาริมหลักทรัพย์ เอ่อ ริมหลักทรัพย์นะคะ ร่วมกันนะคะ หรือซื้อรถนะคะ เอ่อ มีในเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงิน แล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกในระยะยาวด้วยนะคะ เออ บางคนบางท่านอาจจะ ถ้าใครแต่งงานแล้วนะคะ พร้อมที่จะมีลูกมีบุตรแล้วเนี่ยในช่วงกรกฎาคมเนี่ยก็อาจจะมีการลุยนะคะ เดินหน้าในการที่จะสร้างครอบครัวให้ complete มากขึ้นด้วยนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยการเงินเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะเอ่อเรื่องความรักเนี่ยเข้ามาเสริมดวงของคุณในเรื่องของการเงินได้ดีด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้น ชาวราศีธนูนะในช่วงเดือนกรกฎาคม <laughs> ทำไมวันนี้พูดผิดๆถูกๆขออภัยด้วยนะคะ ในส่วนของเดือนกรกฎาคมนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ คุณมีดวงชะตาที่ดีมากๆ แล้วก็เด่นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ อ่ะเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะ สักสองใบนะคะ ให้กับชาวราศีธนูค่ะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคม ไพ่แนะนำนะคะ เป็นไพ่เดทนะคะ แล้วก็ Two of Wheels นะคะเอ่อเตยมองว่า ในเรื่องของ การเงินเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ จากหน้าไพ่หลักที่เราเปิดดูกันนะคะ แต่คำแนะนำเนี่ยยังเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะ negative นะคะ เพราะฉะนั้นนะคุณจะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการลงทุนผิดพลาดนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ความเครียดนะคะ โควิดโรคติดต่อนะคะ เรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า ภาวะซึมเศร้านะคะการหมดไฟนะคะ ยังคงต้องระวังอยู่นะคะ ถ้าคุณเคยเจอกับการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะ ขอให้คุณพยายาม move on และประคับประคอง ในเรื่องของกำลังใจของตัวคุณให้ดีนะคะ การที่คุณได้สูญเสียนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่จบสิ้นบางสิ่งบางอย่างเวรกรรมนะคะ ที่เคยมีร่วมกันนะคะ กับบางคนบางท่านนะคะก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยได้เริ่มต้นชีวิตใหม่สักทีอย่างมีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะ ยังไงก็คงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่จะได้หมุนเงินในเรื่องของสุขภาพด้วย แนะนำให้ทำบุญลงศพ แนะนำให้บริจาคเลือดนะคะ บริจาคค่ายานะคะ สาธารณกุศลที่เกี่ยวกับ คนตายนะคะ ประมาณนี้นะคะ เมรุเผาศพอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะคะ ละเว้นเนื้อสัตว์ ก็ได้นะคะ เอาที่คุณถนัดได้เลยนะคะ ก็จะช่วยเสริมคุณในเรื่องของสุขภาพแล้วก็การเงินได้ดีมากในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ โอเค เรามาต่อกันในส่วนของ Angel Answer นะคะ ขอไพ่นะคะจาก Angel Answer หนึ่งใบนะคะ ให้กับชาวราศีธนู ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ Angel Answer อยากจะบอกกับคุณว่า yes <laughs> สั้นๆง่ายๆนะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ในเรื่องของคำแนะนำนะคะต่างๆนะที่ได้พูดไปนะคะ เพราะว่า ไพ่ Angel Answer ก็ ค่อนข้างที่จะลงน้ำหนักนะคะ ในสิ่งที่เตยได้แนะนำไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณกำลังจะเริ่มต้นทำเนี่ย ขอให้คุณหนักแน่นนะคะ พยายามพูดในสิ่งที่เป็น positive กับตัวคุณนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วคุณจะทำมันได้อย่างดี แล้วก็สำเร็จด้วยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงนี้ ช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ท่านใดนะคะที่อยากจะลองเสริมดวงชะตานะคะ ด้วยสบู่นะคะ มงคลนะคะ เมตตามหานิยมนะคะ มีสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีกระบวนการผลิตนะคะ จากมาตรโรงงานมาตรฐานแล้วก็มี ใบจดแจ้งเรียบร้อยนะคะ มีเรื่องของการ ใช้ส่วนผสมนะคะจากน้ำนะคะที่พระอาจารย์วัชราวิจิโตนะคะ วัดป่าบุทเบิกนะคะ ท่านปลุกเสกให้นะคะ แล้วก็นำมาทำ ในส่วนของสบู่ตรงนี้นะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ย ก็ยังได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะคะ มหาจารุภิกขุนะคะ ท่านนำไปสวดเสริมสิริมงคลให้ในคืนวันพระถึงสามคืนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรับประกันในเรื่องของความเป็นสิริมงคล เมตตามหานิยมแน่นอนนะคะ ในราคา สองร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ รวมส่งแล้วด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ สั่งซื้อสบู่เมตตานะคะ หรืออยากจะ ตรวจสอบดวงชะตาเฉพาะบุคคลนะคะ สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปนะคะ เข้ามาทักทายกับแอดมินกันได้นะคะ สอบถามคิวได้นะคะ ในส่วนของคลิปในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปเตยก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ